เขาจะติดตั้งกล้องวงจรปิดไว้แล้วก็ไม่รอดพ้นความตั้งใจของขโมยขโจรนะคะที่ต้องการจะไปขโมยเงินในนั้นนะคะจนทำให้ตอนนี้ค่ะตู้หยอดเหรียญที่มีอยู่ทั้งหมดนะคะรวมๆแล้วเนี่ยหลายตู้กว่าสิบตู้เนี่ยนะคะได้รับผลกระทบไปหมดเลยพังเสียหายแล้วเกิดขึ้นสองร้านในละแวกใกล้เคียงกันด้วยนะคะนี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะที่บันทึกภาพคนร้ายเข้าไปขโมยงัดกล่องใส่เหรียญเครื่องซักผ้าสองแห่งรวมทั้งหมดสิบหกตู้นะคะที่บริเวณห้องแถวริมถนนสายราชบุรีห้วยไผ่ตำบลเจดีหักอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีค่ะได้เงินไปกว่า
อืม ครับ อืม ครับ
หนึ่งหมื่น บาทค่ะ
นางวลีตนุเลิศเจ้าของร้านเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญนะครับ ก็เล่าว่าคนร้ายมีประมาณสองคนเข้ามางัดกล่องที่หยอดเหรียญ โดยเครื่องซักผ้าก็เสียหายไปเก้าตู้ คาดว่าจะได้เงินไปมากกว่า
ค่ะ
สองพัน บาท โดยกล้องวงจรปิดหน้าร้านก็บันทึกพฤติกรรมของคนร้ายไว้ได้ทั้งหมด ตั้งแต่เดินเข้ามาสองคน คนแรกนั่งงัดตู้อย่างใจเย็น อีกคนเดินสำรวจทุกตู้
ค่ะ
ก่อนจะช่วยกันงัด ก็จะแจ้งความไว้แล้วนะครับ
นั่นร้านแรกนะคะร้านถัดมาค่ะเป็นร้านซักผ้าหยอดเหรียญของนายพิรมมั่นคงอยู่ห่างจากร้านแรกไปเพียงแค่สามห้องก็มีธุรกิจเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญเหมือนกันของเขาเนี่ยมีสิบสี่ตู้ถูกงัดทั้งหมดเลยค่ะเสียหายทุกชิ้นคนร้ายได้เงินไปประมาณ
ครับ อืม
แปดพัน บาทค่ะ
อืมภาพจากกล้องวงจรปิดของมุมร้านนี้ก็จับภาพคนร้ายนะครับ ก็มีรถเก๋งสีดำมาจอดและคนร้ายสามคนเข้าไปงัดกล่องใส่เงินทั้งสองร้าน
ค่ะ
โดยตำรวจก็บอกว่าคนร้ายงัดตู้ซักผ้าหยอดเหรียญในพื้นที่อำเภอเมืองราชบุรีตอนนี้ก็พบสี่แห่งในเวลาไล่เลี่ยงกันนะครับก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นแก๊งเดียวกันนะครับ
อืม ค่ะนี่ขนาดมีกล้องวงจรปิดไปแล้วนะคะก็ภาพค่อนข้างชัดเจนก็คาดบอกว่าเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยจะเร่งหาตัวคนร้ายได้โดยเร็วที่สุดนะคะในขณะเดียวกันก็คงต้องหาวิธีการใหม่ไหมในการเพิ่มความระมัดระวังถึงการป้องกันการงัดตู้แบบนี้ด้วยนะคะ
อืม อืม ครับ อันนี้เป็นเรื่องราวที่ไม่ควรทำเป็นตัวอย่างเราไปดูเรื่องราวดีๆที่ควรจะ